หากพระอาทิตย์ไม่ตก โลกมนุษย์ก็ยิ่งมืดมิด
ถึงอย่างไรพวกเราสองคนเมื่อครู่ก็ได้ตายไปแล้วให้ไฟพวกนี้เผาไหม้ทุกอย่างในอดีตให้หมดสิ้นเถอะ ไปกับข้า ออกห่างจากข้อพิพาทพวกนี้
ไปจากยุทธภพนี้พเนจรร่อนแร่ไปด้วยกัน
เทียนหุนกบฏนภากาศ เฉอจื้องูยักษ์แปดหัว พ่อบุญธรรมให้พวกเจ้ามาเลย
ถูกต้อง เจ้าสำนักรู้มานานแล้วว่าพี่เจียนจะทรยศองค์กร ข้าไม่คิดเลยว่าพี่เจียนจะมีด้านที่จิตใจดีแบบนี้ด้วย กฎของสำนักเจ็ดสังหาร คนเป็นเข้าคนตายออกวันนี้ใครก็หนีไม่พ้น
วันนี้ ข้าจะพาหงซางหนีไปให้ได้ ชูโกเจียเซิง ร้านฉาหมอยา
สมกับที่เป็นหัวหน้านักฆ่าสำนักเจ็ดสังหาร ในหีบกระบี่ของเจ้ามีกระบี่กี่เล่มกันแน่
เจ้าก็ลองเดาดูสิ เพราะเหตุใด
ใคร เมื่อไหร่ ตายที่ไหน เจ้าสำนักเตรียมการไว้หมดแล้ว ยุทธภพนี้เจ้ากับข้าหนีไปไม่ได้
ตำนานสู่ซานยอดกระบี่หวนคืน
หยุดนะ
ตามไป เร็วรีบตามไปเร็ว
พูดไร้สาระให้น้อยหน่อยรีบลากเร็วพี่ใหญ่เก็บผู้ชายคนหนึ่งกลับมาบ้าน
ท่านพ่อรีบช่วยหน่อย
เฮ้ย
หงซาน
นี่ลงมือแล้วหรือ เจ้าน่ะเก็บกลับมาจากที่ไหนเนี่ย
เก็บมาจากริมน้ำ
เฮ้ย แขนก็ไม่มี นี่เจ้าฟันเขาหรือ
ข้าไม่ได้เป็นคนฟันแน่นอน ท่านพ่อยา
เฮ้ยน่าขยะแขยงยิ่งนัก
เย้
นี่ เฮ้ย อีกเดี๋ยวรีบยกขึ้นไปอย่าให้ท่านแม่ของเจ้าเห็นล่ะ
<laughs> รอนานแล้วใช่ไหมมา
มา
ให้น้องชายน้องสาว <laughs> ลองชิมน้ำแกงผักสูตรใหม่ของแม่ เป็นอย่างไรทุกคนไม่หิวเหรอ ไม่ชอบที่แม่ทำอาหารไม่อร่อยใช่ไหม
พวกเจ้าดูไม่ออกหรือท่านแม่สูญเสียการรับรู้รสชาติไปแล้ว
ได้ ต่อไปพวกเจ้าไม่ต้องแย่แสแม่แล้วแม่ทำอาหารไม่อร่อย อย่างนั้นต่อไปนี้แม่ไม่ทำแล้ว
ไม่ทำอะไรกัน ข้าหิวจะตายอยู่แล้วเนี่ยรอไม่ไหวแล้วด้วยเอา
<laughs> ต้องแบบนี้สิเอากินกินกินเจ้าก็กินสักหน่อยนะวันนี้พวกเจ้าใครเป็นคนพาคนแปลกหน้าเข้ามาในบ้าน
<laughs> ดูเหมือนจะเป็นข้า
ให้เขารีบออกไป
ไม่ได้เจ้าค่ะท่านแม่เขาบาดเจ็บหนักเกินไป
อาการดีขึ้นแล้วค่อยว่ากันไม่แน่อาจจะอยู่ไม่พ้นคืนนี้ก็ได้
ก็จริงนะ กินกินกิน
กิน
แม่พูดกับพวกเจ้านะกินเสร็จแล้วต้องไปฝึกเขียนตัวอักษร
จริงด้วยฝึกเขียนตัวอักษรสำคัญกว่ายังมีอะไรที่สำคัญกว่าฝึกเขียนตัวอักษรล่ะ
ข้าจะไม่ให้อาหารเฟยเอ๋อมันหิวตายแล้วมั้งเนี่ย
ท่านพ่อข้าไปช่วยท่าน
อย่าลืมกินให้หมดนะพ่อ มานี่สิ <laughs> ข้าเตรียมให้เจ้าเป็นพิเศษกินให้เยอะๆหน่อยมีตั้งหลายอัน
เฟยเอ๋อ เจ้าอยากจะโดนตีใช่ไหม เอ้ยให้เจ้ารีบปล่อยเขาลงเดี๋ยวนี้ หากเจ้าทำแบบนี้อีกข้าจะจับเจ้าย่างกินซะเลย ไม่เป็นไรนะ พวกข้าไม่ทำร้ายเจ้า เจ้าต้องรักษาตัวและพักผ่อนนะ
ฮะ ไปก็ไปสิ ดูท่าวันนี้ เจ้าคงตายไม่ได้แล้ว
ท่านพ่อพูดแล้วบาดแผลของเจ้าต้องพักฟื้นอย่างน้อยสักระยะหนึ่ง ดังนั้นก็อย่าปีนหน้าต่างหนีไปเลยระวังจะทำให้บาดแผลของเจ้าปริแตกอีก นี่คือห้องของข้าให้เจ้ายืมชั่วคราว
ทำไมต้องช่วยข้า
ข้ายังคิดว่าเจ้าจะพูดขอบคุณข้าเสียอีก เจ้าชื่ออะไร
ไม่มีชื่อ
เจ้าไม่อยากพูดก็ไม่ต้องพูด
พวกเจ้าก็ไม่มั่นใจว่าเขาตายไปแล้วหรือไม่ เขาเป็นลูกชายที่ข้าเลี้ยงดูมา20 ปี มันไม่ง่ายเลยนะ กว่าข้าจะตัดสินใจฆ่าเขาได้ พวกเจ้ากลับฆ่าเขาไม่ตาย
ถึงแม้เขาจะไม่ตาย ก็กลายเป็นคนไร้ประโยชน์แล้ว
เจ้ากำลังขอร้องแทนเขาอยู่งั้นเหรอ เจ้าว่าไป ดาบเล่มนั้นของเจ้าฟันแค่แขนของเขา แต่ไม่ฆ่าเขาให้ตายเจ้าชอบเขาจริงๆเข้าแล้วใช่ไหม
มีกล้าเจ้าค่ะชีวิตนี้ข้าจงรักภักดีต่อเจ้าสำนักเท่านั้น
<laughs> ข้าแค่ล้อเล่นกับเจ้า <laughs> ส่งเจ้าไปให้เขา ข้าเสียดายมากเลยนะ <laughs> เฮ้ย ครั้งนี้ห้ามผิดพลาดเด็ดขาด
รับคำสั่ง